มาดามน้อยแฟนเพจสวัสดีค่ะมาพบเจอกันในช่วงกินข้าวแล้วความเมาไม่หอยขมเพื่อนจ๋าวันนี้น้อยนำเสนอต้มแซ่บปลานิ่มต้มยำน้ำใสหรือว่าโป๊ะแตกนะคะเพราะว่าน้อยใส่ เครื่องโป๊ะแตกเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนจ๋านี่ มีแจ่วหัวโป่งเลยกับน้ำพริกขี้กาแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆแซ่บๆขยับเข้ามาขยับเข้ามา <laughs> อันดับแรกขอแจ่วกันนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ฝีมือเราอีกแล้วนะจ๊ะเราปรุงเองนะจ๊ะ แซ่บขนาด อืม อืมอืมแซ่บๆเปิดไฟอีก อืม กินน้ำกันนะคะแซ่บๆนะคะ เพื่อน แทะกระดูกมีหัวปลาด้วยนะ กินกันแบบ ธรรมชาติเลยนะจ๊ะ อืม อืมร้อนร้อน <laughs> อืม โอ้โหน้ำร้อนมากปิดก่อน อืม แซ่บขนาดเลยเหรอ อืม <coughs> ขอย้ายจานก้างมาไว้ฝั่งนี้ก่อนเลย <laughs> อืม ไปยังบ่ทันกินข้าวมากินกับมาดามหน่อยนะจ้า อืม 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 น้อยใส่ ข่าตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปพร้อมน้ำเย็นนะจ๊ะ แล้วก็เริ่มต้ม แทะกระดูกอร่อย อืม ก็เริ่มต้มน้ำ พอน้ำเดือดก็ใส่มะเขือเทศนี่ค่ะมะเขือเทศนะคะจะได้ความเปรี้ยวของมะเขือเทศแล้วก็ ปรุงรสนะคะปรุงรสให้นัวๆแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาวนะคะตบท้าย น้อยจะบีบมะนาวใส่ตอนท้ายแล้วก็ปิดหม้อเลยจ้ะเพื่อนจ้า ใส่ปลาลงไปแล้วก็ปรุงรสนัวๆเลยนะจ๊ะ นัวๆแซ่บๆส้มๆแล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบกะเพราแล้วก็ปิดเตาแล้วก็กินได้อืม เนื้อปลาเป็นริมๆ อืม อร่อยมาก อืม น้ำร้อนๆร้อนๆกันเลยจ้ะ อืม มีแห้งมากเพื่อนจ้ะ ได้แรงอก <laughs> กินข้าวเช้าควบเที่ยงตอนบ่ายสอง อืม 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 แจ่วหัวโปกเอาหัวมาพริกเอาหัวมาพริกไปคั่วนะคะเพื่อน คั่วเสร็จแล้วก็ตำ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  ปรุงรสนะคะใส่น้ำปลา ใส่ชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็ มะเขือเผาด้วยนะคะมะเขือเทศตอนนี้กำลังถูกนะหน้าหนาว ใส่ลงไปด้วย อืม เสร็จแล้วก็หั่นหอมผักชีจ้ะเพื่อน แล้วแยกเนื้อ แยกเนื้อปลาแล้วก็ท่อนกระดูกก็เอามาทำต้มยำด้วยนะจ๊ะ แทะกระดูกแซ่บเพื่อนหัวโดยเฉพาะหัวปลา น้อยๆต้มสองตัวนะจ๊ะปลานิลสองตัวไซส์แบบโลกว่าเลยเพื่อน อืม ย่านแต่บ่สุก <laughs> เนื้อปลา สุกเกินนิดนึง อู้ แซ่บแห้ง อืม อืม เผ็ดอร่อย อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อ่ามีแห้ง หอมมะนาวมากๆ เราจะทำเป็นต้มยำน้ำใสหรือต้มยำน้ำข้นก็ได้นะคะแต่ว่าลูกชายน้อยๆเพื่อนขอเป็นต้มยำน้ำใส อืม ภาษาอีสานบางทีเขาก็เรียก ต้มแซ่บ แต่ภาษาภาคกลางเขาเรียกต้มยำเนาะ อืม มีแห้งมีแห้ง หน่อยหิวข้าวร้ายวันนี้นะ ข้าวจานบักไงเลยจ้ะ อืม หัวปลานิล อืม อืมร้อน <laughs> ร้อนเพื่อนจ๋าร้อนร้อน อืม <laughs> Eat lunch. Eat lunch with me. <laughs> อืม Curry fish soup ต้มยำ ต้มยำปลา Very อร่อยมากนี่ อืม สุดยอดเลยเพื่อน ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม น้าน้อยได้ปิดไฟเอาไว้ เพราะมันร้อนมากนะจ๊ะเพื่อน มาจากปลาเป็นริมๆเลยนี่ปลาเป็นริมๆเลย <laughs> ปลาสดสด อืม เราจะไปซื้อปลานิลที่ตลาด ให้แม่ค้าเขาแล่เนื้อให้ด้วย อืมอืม สูตรใส่มะเขือเทศด้วยนี่อร่อยมากเลยนะจ๊ะ เพราะว่ามะเขือเทศเวลามันสุกใช่ไหม มันก็จะแตก มันก็จะแตกใส่น้ำ น้ำก็จะแบบเปรี้ยวอำลำอร่อย อืม สุดยอดเลยเพื่อนเออ อืม ไปยังมากินของมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> อืม หาเนื้อปลา อืม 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 แซ่บอร่อยมากเพื่อนจ๋า <laughs> เดี๋ยวจะไปกินต่อหลังกล้องนะจ๊ะ มาทานด้วยกันนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ เลิฟๆ บ๊ายบาย <laughs>
Finish.